วันนี้เราจะมาเรียนประเพณีของเรานะคะ
แต่เหี่ยวลงดี เตะ
ประเพณีไทยของเรานะคะ
แม่บ่อยู่เหี่ยวซะนี่
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนบอกครูนะคะว่าประเพณีวิ่งควายคืออันไหนคะ ประเพณีวิ่งควาย โอเคค่ะ ประเพณีบุญเข้าพรรษา เข้าพรรษาค่ะ โอเค ถูกต้องค่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟอันไหนคะ โอเค ถูกต้องค่ะ วันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ
แม่ไหมลูก มันแม่
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ ประเพณีแข่งเรือ แข่งเรือ ถูกต้องค่ะ อันไหน เอาอันไหนลูก อันนี้นะ วันเด็กค่ะ โอเค ถูกต้องค่ะ ประเพณีลอยกระทง ถูกต้องค่ะ ประเพณีผีตาโขน ผีตาโขน ถูกต้องค่ะ งานบวชค่ะ งานบวชค่ะ ถูกต้องค่ะ วันพ่อแห่งชาติ ประเพณีสงกรานต์ สงกรานต์ลูก
สงกรานต์ไหมลูก
สงกรานต์ ประเพณีวันขึ้นปีใหม่ โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ